หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ บ้านสองคอน หมู่ สิบ ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
บ้านสองคอนหมู่ที่สิบมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครัวเรือน มีประชากรทั้งหมดรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน จุดแรกที่อยากจะแนะนำก็คือฝายชะลอน้ำ จุดที่สอง ก็คือ ฐานการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ส่วนจุดที่สามก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มอาชีพกลุ่มแม่บ้านทอผ้าไหมมัดหมี่ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็กลุ่มทอเสื่อกกครับ จากที่เราได้มีการไปศึกษาดูงานและได้มีการอบรมจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนมาให้ความรู้ตอนนี้เรามีความพร้อมนะครับที่จะเข้าสู่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีตามโครงการครับ
มีผ้าไหมมัดหมี่ทอเสื่อกก สาโท แล้วก็แจ่วบองค่ะ สำหรับผ้าไหมมัดหมี่ก็จะเป็นภูมิปัญญา ของชุมชนบ้านสองคอนค่ะ ทางชุมชนบ้านสองคอนก็จะ มีการดำเนินการเริ่มเริ่มต้นก็จะเป็นการปลูกเอง เลี้ยงเองทอเอง เพื่อใช้ในครอบครัวในครัวเรือนค่ะ ก็มีจัดส่งขายที่ กรุงเทพก็มีแล้วก็แถว จังหวัดใกล้ๆอำเภอใกล้ๆค่ะ รายได้ก็ประมาณเดือนละสามหมื่นค่ะ
อยากให้มาดูวิถีชีวิตชุมชนเรา และการเป็นอยู่ ที่ชุมชนเราอยู่กันยังไงกินยังไง แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยว จุดหม่อนเลี้ยงไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจุดสวนสาธารณะเนื้อที่ สี่สิบเจ็ด ไร่ แล้วก็ฝายชะลอน้ำครับแล้วก็มีที่สินค้าโอท็อป ผ้าไหม สาดเสือกก เชิญมาเที่ยวครับอยากให้มารู้ความจริงว่าอีสานเขาทำกันกินกันยังไงครับขอบคุณครับ
สองคอนดินดอนสุขโข แหล่งสาโทหวาน สืบสานภูมิปัญญา ผ้าไหมมัดมี มีปลาแซ่บหลาย เบิ่งฝายชะลอน้ำน้อมนำชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง